สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับวันนี้จะพูดเรื่อง โสฬสญาณ นรชน ผู้มีปัญญาตั้งมั่นแล้วในศีล อบรมจิต และปัญญาให้เจริญอยู่ เป็นผู้มีความเพียร มีปัญญารักษาตนรอดภิกษุนั้น พึงถางชักนี้ ความสุขและความบริสุทธิ์ เกิดขึ้นจากการทำทานรักษาศีล และเจริญภาวนา มีวิธีลัดคือ ใจของเรา ต้องหยุดนิ่ง หากสามารถวางใจของเรา ได้ตลอดเวลา และกระแสบุญ ความบริสุทธิ์ จะหล่อเลี้ยงใจของเราตลอดเวลา และเมื่อ ความบริสุทธิ์ กลั่นตัวมากเข้า ความสุขที่แท้จริง ก็จะบังเกิดขึ้นตามมา ความจริง ที่เกิดจากใจหยุดนิ่งนี้ เป็นสิ่งเดียวที่จะนำไปสู่ความรู้แจ้ง เห็นจริงภายใน และเป็นพละปัจจัย ที่จะส่งผลให้เรา ได้บรรลุธรรมาภิสมัย คือได้เข้าถึง พระรัตนตรัยภายในกันทุกคน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ใน ชะตาสูตรว่า นรชนผู้มีปัญญา ตั้งมั่นแล้วในศีล อบรมจิตและปัญญาให้เจริญอยู่ เป็นผู้มีความเพียร มีปัญญา รักษาตนรอด ภิกษุนั้น พึงถางชักตะนี้ การจะถางชักตะคือ ตัณหาได้ ต้องอาศัยศีลที่บริสุทธิ์หมั่นอบรมจิตให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส อีกทั้งต้องใช้สติปัญญา พิจารณาข้อบกพร่อง และต้องมีความเพียรพยายามไม่หยุดยั้ง การทำใจหยุดในหยุดเรื่อยไป จนกว่าจะบรรลุมรรคผลนิพพาน การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง จะมีโอกาสบรรลุถึง โลกุตระภูมินี้ มิใช่ว่าอยู่ๆจะทึกทักเอาว่า ได้บรรลุชั้นนั้นชั้นนี้แล้ว โดยไม่ต้องอาศัย การปฏิบัติอะไรเลย ไม่ใช่อย่างนั้น ที่แท้ต้องเป็นผู้ปฏิบัติ สัมมาสมาธิ เป็นผู้อบรมอินทรีย์ และต้องเป็นผู้มีบุญได้เกิดมา เป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา มีใจประกอบด้วยศรัทธา เห็นภัยในวัฏสงสาร จึงมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพาน มีอุตสาหะ วิริยะในการปฏิบัติธรรม บำเพ็ญภาวนา ที่สำคัญคือ ต้องปฏิบัติตามแนวอริยมรรคในทาง พุทธศาสนาเท่านั้น จึงจะได้เข้าถึงพระนิพพาน เพราะถ้ายังเป็นสมาธินอกตัว ก็ยังต้อง วนอยู่ในวัฏฏะ จะสละให้หลุดจากวัฏฏะ ก็ต้องดำเนินจิตเข้าสู่กลางของกลางภายในอย่างเดียว เมื่อนักปฏิบัติธรรมได้บำเพ็ญกรรมฐาน เป็นสัมมาปฏิบัติ ครั้นอินทรีย์ทั้งห้าข้อคือศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญาแก่กล้าถูกส่วน สภาวะญาณก็จะเกิดขึ้น และจะก้าวหน้าขึ้น ตามลำดับของ วิปัสสนาทั้งสิบหก ที่เรียกว่า โสฬสญาณ นี่เป็นการกล่าวตามปฏิบัติปริยัติของ วิปัสสนาจารย์ทั่วไปก่อน นามรูป ปริจเฉทญาณ เป็นญาณที่ทำให้เกิดมีปรีชา กำหนดให้รูปนามได้ พูดง่ายๆคือให้รู้จักตนเอง ว่ารูปนามนี้ เป็นตัว เป็นของตัวเรา แต่ไม่ใช่ ตัวของเรา ปัจจยปริคหญาณ เป็นญาณที่กำหนดรู้เหตุ รู้ผล ของรูปนาม รู้ว่ารูปนามทั้งสองนี้ ต่างก็เป็นปัจจัย คือเป็นเหตุเป็นผล ของกันและกัน สัมมสนญาณ เป็นญาณที่ทำให้เห็นรูปนาม เป็นไปตามอำนาจของไตรลักษณ์ คือไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เมื่อบรรลุถึงญาณนี้แล้ว ไตรลักษณ์จะปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน อุทยัพพยญาณ เป็นญาณที่รู้เห็นเกิดดับของรูปนามทั้งหมด ภังคญาณ เป็นญาณที่ทำให้เกิดมีปรีชาอย่างรู้เห็น รูปนามแตกดับไป และเสื่อมสลายหายไปเรื่อยๆ เมื่อได้บรรลุถึงญาณนี้แล้ว รูปนามจะแสดงอาการแตกสลาย ให้ไปปรากฏชัดเจน ภยญาณ สามารถเข้าใจถึงรูปนามว่าเป็นภัย คือเป็นสิ่งที่น่าเกรงกลัว ไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปยึดมั่นถือมั่น เมื่อบรรลุญาณนี้แล้ว รูปนามจะแสดงภาวะที่น่ากลัวให้เห็นอย่างแจ่มชัด อวีนวญาณ ญาณหยั่งรู้รูปนาม คือเป็นอาทีนวโทษ คือรู้ว่าตราบใดที่ยังยึดติดในรูปนามขันธ์ห้า ตราบนั้นก็ย่อมเป็นทางมาของโทษ ภัยอีกมากมาย นิพพิทาญาณ เป็นญาณที่ทำให้เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายในรูปนาม การที่จะเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายในสังสารวัฏ ไม่ปรารถนาที่จะไปเกิดในภพภูมิใดๆทั้งสิ้น จะมารู้สึกเบื่อหน่ายเอาอย่างจริงจังในตอนที่บรรลุถึงนิพพิทาญาณ มุจจิตุกัมมยตาญาณ เป็นญาณที่ใคร่จะหลุดพ้นไปจากรูปนาม ใคร่จะออกจากวัฏสงสารเป็นที่สุด โลกหรือภูมิต่างๆ แม้นจะดีวิเศษสักเพียงไหน ก็ไม่อยากอยู่ทั้งนั้น อยากถึงพระนิพพานอย่างเดียว ในใจจึงมีแต่พระนิพพานเป็นอารมณ์ ปฏิสังขาญาณ สามารถพิจารณากำหนดไตรลักษณ์อีกครั้งหนึ่ง คือพิจารณาเข้าสู่พระนิพพาน ทั้งนี้เพราะการที่ไปถึงพระนิพพานได้นั้น จะต้องพิจารณาเห็นไตรลักษณ์อย่างละเอียดละออเสียก่อน สังขารุเปกขาญาณ เป็นวิปัสสนาญาณขั้นสำคัญ ที่จะทำให้เกิดมีปรีชากำหนดวางเฉยในรูปนาม ไม่มีความยินดียินร้ายในสังขารและอารมณ์ทั้งหมด ผู้ได้บรรลุถึงฌานนี้ถึงญาณนี้ จิตจะต้องสภาวะที่เรียกว่ามีความสงบเป็นอย่างยิ่ง สมาธิญาณถึงขั้นสูงสุด เพราะว่าสังขารุเปกขาญาณเป็นยอดแห่งโลกิยญาณ เพราะฉะนั้นถ้าหากวาสนาบารมีไม่เพียงพอไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ ผู้ปฏิบัติได้ ก็จะติดขัดอยู่เพียงแค่นี้ สภาวะญาณไม่ก้าวหน้าขึ้น แต่หากมีบุญบารมีที่เคยสร้างเสมออบรมไว้ สามารถที่จะได้บรรลุมรรคผลในชาตินี้ และอินทรีย์ทั้งห้าถึงภาวะแก่กล้าเต็มที่ ก็จะก้าวขึ้นสู่วิปัสสนาญาณเบื้องสูงต่อไป อนุโลมญาณเป็นญาณที่จะก้าวขึ้นสู่โลกุตระขั้นต้น และมีสภาวะแห่งอริยมรรคญาณ โคตรภูมิญาณ เป็นญาณที่เป็นจุดเริ่มต้นที่จะก้าวเข้าสู่โลกุตระภูมิ หรือเป็นญาณที่เป็นจุดเริ่มต้นที่จะก้าวเข้าสู่ประตูพระนิพพาน มองเห็นอายตนะนิพพานได้ชัดเจน โดยประหารโคตปุถุชนให้ขาดได้ ในขณะที่เข้าถึงโคตรภูมิญาณนี้ ธรรมกายโคตรภูมิจะปรากฏชัดใสแจ่มอยู่ในกลางกาย ของผู้ที่เข้าถึงหากไม่ประมาท มันฝึกใจให้หยุดนิ่ง อยู่ในกลางพระธรรมกายภายใน สภาวธรรมก็จะเลื่อนลำดับขั้นสูงไปตามลำดับ มรรคญาณหมายถึงได้บรรลุโลกุตระขั้นต้น อริยมรรคบังเกิดขึ้นแล้ว แต่เป็นอริยมรรคหรือมรรคญาณขั้นที่หนึ่ง เรียกโสดาปัตติมรรค พอโสดาปัตติมรรคเกิดขึ้น ก็ประหารอนุสัยกิเลสที่หมักดองอยู่ในใจเบื้องต้นได้ ผลญาณ เป็นญาณที่เสวยผลอันประเสริฐ ของโลกุตระภูมิขั้นต้น เมื่อเข้าถึงก็ซาบซึ้ง ในรสของ อมฤตมหานิพพาน เป็นสุขที่เกิดจากการได้บรรลุโสดาปัตติผลเป็นต้นไป จนกระทั่งได้บรรลุถึงอรหัตผล นับเป็นการเสวยสุขหรือเสวยผล ที่เกิดจากการบำเพ็ญวิปัสสนาที่ตนปรารถนามายาวนาน ญาณสุดท้ายคือ ปัจจเวกขณญาณ คือเป็นวิปัสสนาญาณ สุดท้ายบังเกิดขึ้นเพื่ออำนวย ให้ผู้บำเพ็ญ วิปัสสนากับกรรมฐานพิจารณาดูว่าตนจะละกิเลสอะไรได้บ้าง หรือหมายถึงการพิจารณา ตรวจตราดูอุปนิสัย ที่อิงแอบอาศัย อยู่ในขันธสันดาน ว่าหลุดออกจากใจ ได้หมดสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษแล้วหรือยัง เช่น โสดาปัตติมรรคสามารถฆ่า อนุสัยกิเลสสามตัวคือ ทิฏฐานุสัย วิจิกิจฉานุสัย และ สีลัพพตปรามาส ถ้าได้บรรลุ สกทาคามิผล สกทาคามิมรรคจะทำให้กามราคานุสัย และปฏิฆานุสัยเบาบางลง เมื่อได้บรรลุอนาคามิมรรค มรรคญาณนั้นจะกำจัดกาม ราคานุสัย และปฏิฆานุสัยได้อย่างเด็ดขาด เป็นพระอนาคามิบุคคล ผู้เสวยสุข ซึ่งเกิดจากนิโรธสมาบัติ ไม่ต้องอาศัยความสุขที่เกิดจาก เบญจกามคุณอีกต่อไป และเมื่อได้บรรลุอรหัตมรรค อรหัตมรรคญาณจะขจัด สัพพกิเลสทั้งหลาย ซึ่งหมักดองอยู่ในขันธสันดานได้หมดสิ้น ไปโดยสิ้นเชิง ทั้งอุปนิสัยกิเลสในรูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ อวิชชาก็จะหลุดไปจากใจเป็นพระอรหันต์ผู้ห่างไกลจากกิเลสอาสวะทั้งปวง นี่คือหลักของ โสฬสญาณย่อๆ ที่พระวิปัสสนาจารย์ได้กล่าวเอาไว้ บางท่านอาจยังไม่ค่อยเข้าใจ ก็ไม่ต้องไปกังวล เพราะนั่นเป็นเพียงหลักทฤษฎี ส่วนภาคปฏิบัติให้ยึดหลักหยุดกับนิ่งเป็นหลัก ถ้าใจของเราหยุดนิ่ง อยู่ที่กลางกายได้อย่างสนิท แสดงว่าเราได้เดินมาถูกทางพระนิพพานกันแล้ว หยุดนิ่งไม่มีอะไรซับซ้อน มีแต่ชัดเจนแจ่มใส เพราะฉะนั้นเหนือสิ่งอื่นใดที่เราจะต้องรีบทำกัน คือทำใจให้หยุดนิ่ง เพราะเป็นทางนั้น เพราะนั่นเป็นอยู่ในตัวของเรานี่เอง ดังนั้นให้ฝึกอบรมใจให้หยุดนิ่ง เพื่อเข้าถึงกายธรรมกันได้ทุกคนนะครับ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ